กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมุดสุคู่สุคนสุมองสุบอนมื้อนี้กับพ่อกับซ่องแม่น้องวายุคือเก้าพี่น้อง เปิดมากับพ่อรถเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เว้าลายใหญ่ห่างเด้อพี่น้องเด้อน้ำลายไหลน้ำลายแตะท่าแล้วได้อพี่น้องนี่ อันนี้เป็นแจ่วปลาแดกเนาะพี่น้องใส่หัวผัก อันนี้เป็นเกลือเนาะพี่น้องเนาะอืมพี่น้อง เป็นตาแสบมะม่วงสดๆจากต้นเด้อพี่น้องเนาะใหญ่แล้วเด้อมะม่วงใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมากินส้มนะแม่น้องวายุเนาะกับบรรยากาศมื้อนี้นะสงสัยฝนสิตกเป็นครึมๆพี่น้องเป็นครึมอยู่ได้ แต่ว่ามีฮู้ว่าสิตกหรือไม่ตกครึมแต่เฮิงแหละสงสัยมื้อแลงท่ามื้อแลงคือดะอืมพี่น้อง อันนี้แจ่วใส่หัวหอมเนาะแซ่บๆอืมมาพี่น้องกินส้มนะแม่น้องวายุเด้อมื้อนี้พี่น้อง มาลุ้นกันว่าแม่น้องวายุสิกินกับผู้เลยพี่น้อง มาพี่น้อง กล้องเฮาคือหมูหัวเนาะ
มาสู่กันนะซุสวัสดีพี่น้องกินส้ม
<laughs> ลมพัดกล้องกับปีนเป้า
กินส้มมะม่วงแล้วกันนะพี่น้องมะม่วงหมากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยกินสองคนมีใครกินน้ำยาเขาดอกว่าอยาก
สบายดีพี่น้องมา
น้ำกัน
กินส้มแก้หวัดแก้ไอ
อ๋อทุก
ใส่กัดหรอบ่ได้
ส้มอ่อนส้มวันนี้เลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อได้เฮียไหวกัน
อ่าส้มแห้งดิ
น้องน้ำโซกบ่กินกับน้ำโซก
มาเริ่มโซ่กินน้ำ
น้ำโชคกินก่อนกินน้ำหลัง
ฝนเดี๋ยวจะตกแล้วพี่น้อง
ตกอ่ะบ่
มันมันแน่ไหม
มันจะตาตกหมดแอง
อย่าเพิ่งตกเลยพี่น้องนะเดี๋ยวเมื่อบ้านนี่เดี๋ยวฝนจะห้ำเพราะว่าชื่นถ้าขาวิโก้เขาเน่ามา
ทำน้องน้ำสุกอันบ่
อืมทำน้องน้ำสูงได้แบบ
ไอ้แรกกินส้ม
มามาเร็วเร็วกินส้มกับส้มมาส้มอันนี้ส้มผักอะไรเนาะอ่า
บ้านมันเป็นได้ก็มียาแล้วบัด
อืมไปสองเด็ก
ยืนแล้วสุยงกันแล้วย่องย่องย่องกันตีเอ้ยนะตุบตุบตุบฮะ
อืม
แต่การเอ้ยตีเดี๋ยวนี้ตีเอ้ย
เป็นยังโซ่อืมคือนม
อืมกลางประเดะ
สีสุกกินบ่สีสุก
เอ็ดเป็นนั่นหรอ
อืม
มาหมูกับเมียนเอามาแต่เกิดได้พี่น้องมาแต่บ้านน้องคำแพงพูดเรื่องนี้เด้อ
ในบ้านกำลังเป็นพี่น้องไม่นานนะกำลังเป็น
กำลังซ้ำนี่แหละจ้ะ
กำลัง ตามนี้แหละ พอดีมาอาทิตย์หน้าพอดี มาขออาทิตย์หน้าพอดีแล้ว
เอานี่ อืมไป
เราเป็นเนาะ
อืม
เราเป็นได้มั้ง มันจะอีก ออกเป็นมัด
กรอบ
อืม
เสียงประสุ
เสียงอึ้งห้องเนาะ อึ้งห้องเนื้อคนตกอึ้งห้อง โหดได้สูงเนาะ
ถ้าแต่เก่าจนพ้นตกแล้วดอกกระเจียวเนาะ
อืม
ยามนี้เนาะ
ปีเดียวนี้มันได้แล้ว
หาหยาแล้วเนาะแต่เก่าได้กินได้แกงดอกกระเจียว
มันอืดแล้ว เริ่มก็ได้เห็ดเนาะเห็ดข้าวเห็ดบดบอกเดี๋ยวคนจีนสุ่มจะออก เอาไปใส่หม้อ
อะไรเปอ บ้านเป็นยังทำ
นี่เนาะ
ก็
ก็ต้อง
เขาไม่มาอาบ้านอะไรพูดประเดะเลยประเดะ
อืม
เองนะ
ยาเลย
มันจะเป็นน้ำมันเลยถ้ามาอย่างเงี้ยจะเป็น
มันมาแล้ว ก็หมดอยู่กันเนี้ย จากบ้านตัววะบ้านยังไง บ้านเชียวนั่น
เวลาปวดหัวเราไหว
อืม อืม ได้แล้วอันเขาเนาะ
ได้บ่
สุ่มเลยเนาะ สุ่มเนี่ยนอกจากนั้น อืมถามเบิ้งลองถามเบิ้ง
หนูทามึงดู
ใครจะได้หลายคนเยอะ
ละดอกอันเดียว
เดี๋ยวเลย
แล้วก็ห้าหุ่นเดียว
เดี๋ยวเลยท่านี้
ให้กับหมาก็สิเอาเราอะ
บอกเขาลองเบิ้งเนาะ คือว่าอันลองโซ่นี่เขาจะได้ประมาณสิบหลังคา
หมดทั้งหมดผักละ
อืมจะได้บอกเขา สิบหลังคาเหินถ้าสิมาแล้ว
หมามาสองหลังค่ะ
ไม่ เอาก็แล้ว เมื่อเข้าก็เอาอยู่ ก็เอาอยู่ ทั้งหนึ่งก็จง สองศอก
ละดอกอันท่ากันตั้งแต่เฮิงนะ
ทั้งหมด
บ้านพี่ละหมาก็บอกว่า ช่างเอา เอาไปแวะบ้านพี่ละหมา เดี๋ยวเด้อว่ะ
อืม
มันแสบ
ประเดี๋ยวตอนนี้เจ๊เนาะ ประเดี๋ยวพูดมานี่ว่าแสบบ่เนี่ย
บ้านไปเลย
ฮะ ทางยังช่องขอนเนี่ยหัวเนาะ บ้านเนี่ย เอารถไทยมาไหน เอา
นั่นแหละนี่เห็นมันยางมา
อืม
ยางหลอดมา
อืม แม่นเขารถไทยคือ เขาจ้างคนใดเข้ามาเขาก็จ้างกัน จ้างเขาโตอีก
น่าจะมาเป็นกลุ่มจังนะ
บอลมาแล้วก็ เป็นกลุ่มแล้วแต่ให้แต่ฝันนะนะ
อืม
แล้วพูดแล้วแต่ผู้เอาของเพื่อเพื่อ
กินซ้ำนี่แล้วก็ถ้ากินมันมันเลิกเมื่อบัด
อืม มันเริ่มยากนะกินก็มือไป
บ่ได้ละค่ะเนาะ ก็ตอนไปกินนะนะ
ยามะม่วงบ่เนาะ
เฮิมเฮิมเนาะ
เพิ่มเพิ่มมันเลิกนั่นพอดีแซ่บ
เปลืองได้นะเปลืองก็ได้
เอายำกินกรอบๆเนาะ
กินดินก็ได้ อันนี้เริ่มสิคิดแค้วเลยนี่ หมูก็ชอบ หน่อยๆพอดีแค่
นี่ได้ ขาวส้ม
ย่ำจำนอนแล้วก็ เฮ็ดให้ส้มแล้ว
อืม
อืม
แบ่งกัน
แผงมาตอนเผ็ด
อืม ตอนคือกัน กินนะเพิ่นเอาเนี่ยขนม เฮ้ยเอารถอ้อย นี่เขาออกไปแล้วว่าลงนี้ได้ไปให้อ้าวจะได้จูให้ก่อนเลย หยุด
ยาหรอปะ ส้มยะ
มามากินส้มกัน
อย่าห้าเวแต่อันนั้นนี่แล้วไม่ได้เรื่องหุ่นได้
เขียนไว้ดีหน้าเขาจะเอาเถอะ
กับโค วักกิน
เออ
กิน
เอาเลยพอห้างหนึ่งจึง
ไม่เลือกจังหวะ
ส่งมาแล้ว
ที่เตะตั้งแต่ขนมหมดมือมัน
ใหญ่อันนี้หมาหมอสิเตะเด้อพี่น้อง
ปวดโฟเลยพี่น้องไหมที่เตะได้ไหม ที่เตะ
เพื่อนรักอายนะผ่านนี้
โอ้ย
ที่เตะ
โหขนาดอย่าเอาช่องได้ เอาอันเดียวได้
เอาสามโลดอันสองมันบ่เอี่ยม
เอาอันหนึงเอาไปชง นะ โอ้ เนี่ยละห้า
เฮาเศร้าแล้ว เศร้าก็ตุนต่อบัด
เนี่ยคือคือ
ไปได้มันน้ำได้จังเอา
อ่ะพูดให้มันเป็นเนี่ย
เป็นแล้วพออยู่เลย
เออเออกินแต่นี่มา กินแต่นี่มา
กินก็ไม่อยาก
อ้าว
กินพอน้ำลายแตกน้ำลายแตกนะ
เอาพี่น้องไปแล้ว
มันมืดเท่านั้นนะ
ปั้นป่วนนี่แหละ
บุญหวายบ่
ปั้นป่วน
แม่เบื่อโตมือเลย
เออจะมาเจาะเหอะ
มันมืดเท่านั้น น้ำอันนั้นนั่น
มันลูกคนที่จะมาหูเฉยๆอยู่ค่ะ
เป็นได้โศกเป็นได้ฮะหญ้าอุ้มผัดสิให้
ไม่
อีหยังบ่
<laughs>
เอาตายเอาเอาเลยมาเนี่ย
แห้งแล้วแล้วนั่นน่ะ
เองคือตัวเองก็คือ
เห็นบ่
เอาตายมันคือตัวเอาตายมันเอาตายมันตายเอาเลยตายเอาตายตายเอาเลยเอา เอาคือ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 ตัว
อย่ามาว่าอย่าชอบนะบาด
เอาเฮาไปกินเฮาไปกินกันเยอะก็ได้
เอาเตะเตะเตะคือตื้อ
ที่เรื่องนี้
คือตื้อ
กินนะ ย่าน
ทีมหนุ่มที่พ่อนี่นะ
ไม่ได้มาเคอเด้อมะม่วงก็มาแต่บ้านแผงพอ
ขันเอเลยเรียบร้อยแล้วนะจะหน่อย
นี่กินนม
เรียบร้อยแล้วนะ
บ่
เครียด
บ่อยากอยู่แนวนั้น
เราจะเอาเอาตั้งเอาตั้งมาตั้งมีเป็นผู้จะอุ้มกับอุ้มมีเป็นวัน
เอาเสื้ออู้จ้ะค่ะ โอ้ย
ยังมาเห็นฮะ
ส่งเดียวนั่นแหล้ว
อู้ได้ทาเดียว
อืม
นี่นะ
อันนี้
นี่เบิ่งด้านหลังคนจะมักส่งนี่
อืม
คนนี้นั่น
ยับกระดับ
คนนี้นั่น
ได้ลังแดงหมดแล้วหอย
ลอยเดี๋ยวมันอุ้มนั่นนั่น
คนนี้ขออ่อนว่าสิก้าวได้เนาะอ่ะขอหักแล้วมาเอาเลยกูขอหักนี่ ขอหัก
พึ่งอะไรมา
ขอหักอะไรเนี่ย
โอ้
ขอหักแล้วคนใหญ่ โอ้ยตายบ้านี่ ขอหักแต่ขอหัก นี่เรียบร้อยเรียบเออ นั่นแหละคนเอาเลยเอาเลยเอาเลยยังอ่อนแอแท้
ถือพ่อให้อึกอะทึก
เฮ้ย เอาเลยเอาเลยนะเอาเลยอันนี้มาเอา
โอ้มีดีนะกว่า
เอาดีๆนะมันอ่อนแล้ว
เหี่ยว
เออเนาะมันจะเห็นเลยเราเนาะจ้า
อีกระตึกอยู่เสียงวุ่นวายอยู่บ่
เอาแล้วมันเอาไปเนี่ยคน
กินส้มกับจนมีแล้ว
พอที่หักกันแล้วนี่นะ
ส่งกับบ่ใส่น้ำโศกเอ้ย
นั่นแหละ อันจะข้อน่ะจะเฮอแต่เอ็ดนี่ก็ขออ่อนนี่ล่างไวๆนะ โอ้ เอาเลย ยังยังแอบกับหักคอกับที่หักอ่อนนี่
เสือกับบ่มีบ่เบิ่ง
จะเอาจะเอาอย่าว่าเนาะ
มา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 
ปะได้หรือเปล่าเนี่ย
สิได้บ่เฮ้ยถ้าจับสิปะ
โอ้ยน่าสุกเนาะ
แต่เต็มลูกข่อยเนาะ
แปดมาแล้วล่างนั่น
แดงหมดแล้วนะ
อุ้มเป็นดอก
มันอ่อนโหดอีกอีก
ย่อยที่ย่อ
อ่อนอันน่ะแถวเนาะ
เราเละเราเละอย่าเฮ้ย
เราเป็นอยาก
เออเนี่ยอย่าเอาดูเออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องกดติดตามด้วยเด้อ กินส้มบักม่วงยามบ่ายยามค่ำแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีได้แดดเด้อพี่น้องฝนจะตก
เฮ้ย
เอาเอา
เอ้าเอ้า
เอา
บัดเมื่อวานนี้ผัดลมหลงมื้อนี้ผัดเอ้าเอ้า
กระทึกอยู่
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงมีสุขุสุขคนไปแล้วสำบายดี